สวัสดีวันเสาร์ค่ะทุกคน วันหยุดแบบนี้เรามาที่ Cafe ยอดฮิตใน ไอ จี Huus of Bread ค่ะ Cafe ตกแต่งน่ารักตั้งแต่นอกร้านมุมเยอะไปหมด เดินเข้ามาในร้านก็ได้กลิ่นหอมๆ เปลี่ยนไฟอันแสนวุ่นวายเป็นหนึ่งกลุ่มค่ะ เมนูมีให้เลือกเยอะมากค่ะ ได้แล้วค่ะ เราสั่งเป็นชาเออร์เกรย์ตัวใหม่นะคะ นึกว่าจะหวานแต่ไม่หวานเท่าไหร่ อร่อยกำลังดีเลยค่ะ และนี่คือ signature นะคะของร้านนี้ Dusty Chonut ค่ะ วันนี้เราสั่งเป็นทั้งหมด สอง แบบนะคะ ก็จะมีตัวช็อกโกแลตกับตัว Biscoff ค่ะ ตัวช็อกโกแลตเข้มข้นมากนะคะ นึกว่าจะหวานค่ะ ออกไปทางขมซะมากกว่า อร่อยมากเลยค่ะ ส่วนนี้เป็น Biscoff นะคะ หวานกำลังดี อร่อยมากๆค่ะ กินเสร็จแล้วนะคะ ขอลองขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ บรรยากาศร้านนะคะ ตกแต่งน่ารักมากๆ เหมือนอยู่ใน Cafe เกาหลีเลยค่ะ แต่ว่าคนก็เยอะมากๆเลย ใครขับรถมาแนะนำให้ไปซื้อของแล้วจอดที่ Summer Hill นะคะ